สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับเกม Happy Hog หรือ Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ พอดีมีคอมเมนต์ให้ผมสอนวิธีหาเงินให้ได้เยอะๆหน่อยครับ แบบว่าน้ำหนักเท่าไหร่ควรแปรรูปนะครับ เมื่อมีคอมเมนต์อย่างนี้มา ผมก็มี ห้า ข้อนะครับ ห้า ข้อที่ควรรู้ ถ้าอยากแปรรูปหมูให้ได้เงินเยอะๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ห้า ข้อนั้นมีอะไรนะครับ ห้า ข้อที่มีผลต่อปัจจัยการแปรรูปแล้วได้ให้เงินเยอะๆ ก็คือ หนึ่ง เพศของหมูครับ เพศของหมูมีผลนะครับ มีผลต่อการแปรรูป เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่ะ ดูนะ หมูตัวนี้คือหมูกรอบม่วงนะครับ ตัวผู้ ราคา ราคาน้องหมูเขาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวผู้นะครับ ซึ่งตัวเมียนะครับ ตัวเมียรุ่นเดียวกัน ผมได้มาพร้อมกัน ราคาของเขาจะอยู่ที่ สี่พัน ซึ่งราคาหมูนี้มีผลต่อการแปรรูปนะครับ เพราะเขาคิดเป็นน้ำหนักแล้วเอามาคูณนะครับ ดังนั้นเพศของหมูมีผลต่อการแปรรูป เพศผู้จะได้เงินเยอะกว่าเพศเมียนะครับ ต่อไปข้อที่สอง กรอบของน้องหมูครับ กรอบหมายถึงตรงนี้คือกรอบม่วงนะครับ อ่า หมูเอเลี่ยนสาวนี่กรอบม่วง อ่า เดี๋ยวเราดูกรอบนะครับ กรอบตามนี้เลยครับ อ่า จะเรียงลำดับตามความแลตามความแพงนะครับ ยิ่งกรอบขาว ยิ่งแปรรูปได้น้อย กรอบเขียวก็น้อยไปอีก กรอบฟ้าก็น้อยอีก กรอบม่วงก็จะมีอีกสองรุ่น รุ่นที่เป็นพิกซี่นะครับ รุ่นที่เป็น อ่า หมูตุ๊กตาหมีสาวกับหมีหนุ่ม หมูเฝ้าบ้านกินจุ นั่นก็จะได้ราคาอีกแบบนึง แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งกรอบม่วงที่เป็น กากอยนะครับ เป็นกากอยเป็น เอเลี่ยนนะครับ พวกนี้ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับ จะได้อีกราคาหนึ่ง แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นกรอบส้มนะครับ เมื่อก่อนเราเรียกกรอบทองเนี่ย พวกนี้ก็จะแพงนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบมีผลต่อการแปรรูปนะครับ นี่ข้อสองนะครับที่ควรรู้ ส่วนข้อสาม ข้อสามที่มีผลต่อการแปรรูปแล้วได้เงินเยอะๆก็คือราคาผสมพันธุ์ของน้องหมูครับ ยิ่งราคาผสมพันธุ์เยอะ น้ำหนักหมูเท่ากันอ่ะตอนนี้ผมลืมพูดไป ตอนนี้ในกรณีที่น้ำหนักหมูเท่ากันนะครับ ถ้ายิ่งแปร ราคา ผสมพันธุ์เยอะเท่าไหร่ ก็จะได้ราคาดีเท่านั้นนะครับได้จะได้ราคาดีนะครับในการแปรรูปราคาผสมพันธุ์ของน้องหมูมีผลต่อการแปรรูปนะครับ ลำดับที่สี่ คือน้ำหนักของน้องหมูนะครับน้ำหนักของน้องหมู นะครับยิ่งมากเท่าไหร่ ยิ่งจะแปรรูปได้มากเท่านั้นซึ่งนะครับส่วนมากส่วนใหญ่ เขาก็จะแปรรูปกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ก็จะได้ราคาประมาณสักครึ่งหนึ่งถ้าอดทนหน่อยก็จะได้ สองพัน นะครับ สองพัน กิโลนะครับ สองพัน กิโล พอดีถ้าจะแปรรูปแนะนำว่าประมาณ สองพัน กิโลพอดีแต่ว่าถ้าไม่มีเหรียญเงินน้อยๆก็แปรไปเลยครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ นะครับ วิธีการแปรรูปครับ วิธีการแปรรูปก็ตามนี้ครับกรอบขาวก็จะเป็นเนื้อหมูหมักเกลือ เนื้อหมูหมักเครื่องเทศสองอย่างอย่างนี้ก็จะได้เงินน้อย นะครับ ต่อมาเป็นกรอบเขียวครับอ่ากรอบเขียวเนื้อหมูหมักซีอิ๊วกับหมูต้มพะโล้ก็จะได้ มากกว่ากรอบขาวนิดนึงนะครับแต่หมูต้มพะโล้จะได้มากกว่าเนื้อหมูหมักซีอิ๊วนะครับ กรอบน้ำเงิน หมูต้มพุทราจีนกับสเต็กหมูพริกไทยดำก็จะได้อีก เกรดหนึ่งจะได้เงินอีกระดับหนึ่ง นะครับแต่มันไม่ต้องเสียใบแปรรูปเหมือนกับกรอบม่วงนะครับกรอบม่วงต้องใช้ใบแปรรูปซึ่งต้องเสียเพชรในการซื้อ นะครับไอเทมอีกต่างหากคือ ไอเทมแปรรูปเนี่ยครับสองอันล่างตามกรอบเลยนะครับไอเทมที่เราจะซื้อถ้ากรอบขาวก็แปรกรอบขาวกรอบเขียวก็แปรกรอบเขียวนะครับกรอบน้ำเงินก็แปรกรอบน้ำเงินกรอบม่วงสังเกตนะครับใช้เพชรในการซื้อนะครับยี่สิบเพชร ดังนั้นถ้าเรา ไม่ใช่สายเติมก็ไม่น่าใช้เพชรในการแปรรูปนะครับเพราะมันราคาต่างกัน ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แตกต่างกัน นะนี่คือห้าอย่างห้าข้อ ที่มีผลต่อการแปรรูป น้องหมูแล้วได้เงินเยอะๆนะครับทีนี้เราจะทำยังไงให้น้ำหนักน้องหมูขึ้นเยอะๆนะครับ ให้พวกเราที่จะแปรรูปนะครับก่อนอื่น ให้ไปซื้อ ใช้เพชรซื้อครับ ซื้อไอเทมที่ เป็นสีม่วงนะครับเป็นนมสด หรืออาหารเสริมหมูแดงนะครับแนะนำว่าอาหารเสริมหมูแดงนะครับเพราะอาหารเสริมหมูแดง หนึ่งถุงเพิ่มน้ำหนักหมูทุกตัวหกกิโลกรัม นะครับ ส่วน นมสดจะเพิ่มน้ำหนักน้องหมู สาม กิโลกรัมต่อหนึ่งขวด เพราะฉะนั้นพิจารณานะครับ หก เพชรได้ หก กิโล แต่ถ้าซื้อนม สอง ขวด แปด เพชรได้ หก กิโลเหมือนกันนะครับ เพชรเราจะลดหลั่นไปสอง สองเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มน้ำหนักให้ดูนะครับว่าเขาใช้น้ำหนัก อาหารเสริมหมูแดงกับนมสดยังไง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เพิ่มน้ำหนักน้องหมูให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูน้ำหนักน้องหมูผมก่อน นะ เดี๋ยวผมขอเป็นตั้งเป้าไว้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นไก่ ผมต้องเพิ่มอีก ประมาณสักห้าร้อยนะครับ จะเป็น สองพันแปดร้อย นะครับ ห้าร้อย นะครับ ก็ ตัวพวกนี้ก็จะขึ้นน้ำหนักก็จะขึ้นตามนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมเริ่มเลยแล้วกัน นะ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราก็กด กดที่อาหารเสริมหมูแดง ตอนนี้ผมอยากเพิ่มน้ำหนักประมาณห้าร้อยก็จะ อาหารเสริมหมูแดงผมมีอยู่เจ็ดสิบห้าอันนะครับ คูณหกก็จะได้ เพิ่มมาอีกสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัม ต่อหนึ่งตัวนะครับ ทุกตัวจะขึ้นมาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็นมผมมีอยู่ หนึ่งร้อย ก็จะคูณสามก็จะเป็นสามร้อย รวมแล้วทั้งนมและอาหารเสริมหมูแดงผมก็จะได้น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวให้เลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ กดตรงรางให้อาหารครับ แล้วก็กด ปึ๊บ รัวๆเลยครับ อย่าให้มันเดินกลับครับ กดรอเลยครับ ไปเลยครับ เรื่อยๆเลยครับ กดไปจนหมดเลยครับ หมดแม็กเลย เดี๋ยวต้องเร่งสปีดแล้วล่ะครับ เพราะว่าเยอะจัดเดี๋ยวมันไม่เสร็จ ตอนนี้อาหารเสริมหมูแดงผมก็เหลือแค่ห้าถุงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็พอหมดอาหารเสริมหมูแดงแล้วก็จะให้นมนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะให้นม เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าน้ำหนักน้องหมูขึ้นเท่าไหร่ โอเคนะครับ นี่คือน้ำหนักตัวผู้นะครับ จะขึ้นมาที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ราคาขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น แล้วนะครับ ดูตัวเมียนะครับ น้ำหนักจะเท่ากันนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสาม เหมือนกัน แล้วก็ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน เดี๋ยวไปดูหมู เมื่อกี้ผมลืมให้ดูหมูกล้วยที่ผมเพิ่งได้มาเหมือนกัน นะครับ นี่หมูกล้วยนะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ก็ราคาได้น้อยกว่านะครับ เพราะว่าราคาหมูกล้วยผสมพันธุ์อยู่ที่ สามหมื่น นะครับ ได้น้อยกว่าหมูกรอบม่วงตัวผู้นะครับ เพราะฉะนั้น กรอราคาผสมพันธุ์มีผลต่อ ต่อการแปรรูป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การให้อาหารเสริมนมสด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอกดรัวๆเลยนะครับ ขอเร่งสปีดเลย ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เหลืออีกห้าสิบขวด เดี๋ยวผมขอไปดูน้ำหนักน้องหมูผมก่อน เอ่อ น้ำหนักกล้วยขึ้นมาอยู่ที่หกร้อยนะครับ แต่ว่ารถผมเนี่ยครับ ปัญหาคือรถผม สองพันแปดร้อย แล้วมันไม่ขยับนะครับ สังเกตนะ อาหารเสริมมันจะถึงได้แค่ สองพันแปดร้อย นะครับ สังเกตนะครับ มันจะไม่เกิน สองพันแปดร้อย แล้ว ซึ่งผมให้ต่อไปก็เปลือง อาหารผมนะครับ ผมก็ขอ ขอหยุดการให้อาหารเสริมเท่านี้ เดี๋ยวจะไปแปรรูปให้ดูนะครับ ตอนนี้มัน สองพันแปดร้อย แล้ว นะ เดี๋ยวไปดูฟาร์มที่หนึ่งนะครับ ดูฟาร์มหนึ่ง ไปดูไก่ก่อน ไก่ที่ผมจะแปรรูปนะครับ อ่า นี่ก็ สองพันแปดร้อย เห็นไหมครับ พอ สองพันแปดร้อย แล้วมันไม่ขยับครับ มันน้ำหนักตันที่ขุนด้วยอาหารเสริมหมูแดงกับนมสด ตันแค่ สองพันแปดร้อย แต่ถ้าเราอยากให้น้ำหนักหมูเพิ่มไปเรื่อยๆ สามารถให้อาหารเนี่ยครับ ให้เบอร์เกอร์ได้นะครับ ให้อาหารเบอร์เกอร์ อ่า เบอร์เกอร์คือน้ำหนักจะขึ้น อ่า หกกิโลนะครับ แล้วมันจะขุนได้เรื่อยๆ อ่า ผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมขุนไว้ ตั้งแต่ สองพันแปดร้อย ซึ่งอาหารเสริมหมูแดงกับนมสดมีผลกับเขานะครับ ดูแองเจโลตัวนี้ น้ำหนักเขาอยู่ตอนนี้อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่แปลนะครับ ผมจะเก็บไว้ดูว่า มันจะตันไหม มันจะเขาจะปล่อยน้ำหนักไปเรื่อยๆไหม โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดู ผมจะแปลก่อน หนึ่งดูเพศนะครับ ดูเพศ เดี๋ยวผมขอแปลแบบ ไม่ใช้ ใบแปรรูปนะครับ ผมจะใช้ สเต็กพริกไทยดำ เพราะส่วนมากผมจะใช้สเต็กพริกไทยดำนะครับ เราจะมาแปลตัวผู้ แต่ถ้าจะแปรรูปได้ หมูต้องโตเต็มที่ครับ ดูนะครับ หมูผมโตหรือยังยังครับหมูผมยังไม่โตก็ต้องใช้น้ำยาเร่งโตครับ ก็เร่งโตเข้าไปครับ ถ้าไม่โต เข้าโรงงานแปรรูปไม่ได้ครับ โอเคน้ำหนักเท่ากันมาดูเพศนะครับจะได้ราคาต่างกันเท่าไหร่ สำหรับคนที่ไม่ใช่สายเติมผมแนะนำว่าให้แปลแบบ สเต็กนะครับให้แปลแบบสเต็ก ตอนนี้ผมจะแปล หนึ่งความแตกต่างของเพศให้ดู โอเคผมจะแปลสเต็กแล้วนะครับ เพศผู้กับเพศเมียอ่าเพศผู้ครับ นี่ครับไซคอบครับ อ่าแปลหกร้อยสี่สิบสามกิโลได้มาหนึ่งล้านนะครับนี่คือเพศผู้ เดี๋ยวกดรายการนะครับเอาสเต็กเหมือนเดิมครับกดเพศเมียครับเอเลี่ยนสาวนะครับ แปลครับ น้ำหนักเท่ากันครับหกร้อยสี่สิบสามเอเลี่ยนได้หนึ่งล้านสาม มาดูน้ำหนักเท่ากันนะครับถ้าเป็นกล้วย ฟาร์มหนึ่งกับฟาร์มสองเขานับรวมนะครับเขานับรวมว่า จำนวนครั้งแปลได้ของผม โรงงานแปรรูปแปลได้สี่นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะต้องอ๋อกล้วยผมยังไม่โตผมขอเร่งกล้วยก่อน กล้วยผมเพิ่งได้มาใช้น้ำยาเร่งโตก่อนนะครับ อันนี้คือให้ดูความแตกต่างระหว่างราคาผสมพันธุ์นะครับ ราคาผสมพันธุ์ โอเคนะครับก็จะแปลแบบสเต็กเหมือนกันนะครับเอากล้วยนะครับ โอเคนะครับมาดูกล้วยครับสี่ร้อย หกร้อยสี่สิบสามเหมือนกันกล้วยได้แค่ เก้าแสนนะครับกล้วยเป็นหมูอมตะนะครับ สู้ตัวผู้ สีม่วงไม่ได้นะครับ แล้วมาดู ผมจะ แปล ตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวดู ดูราคาแปลนะครับมันจะไม่เท่ากันเดี๋ยวผมจะกดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอไปฟาร์มหนึ่งแล้วกัน มาดูตรง ลูกเจี๊ยบครับ ลูกเจี๊ยบนะลูกเจี๊ยบผมมีสี่ตัวนะครับตอนนี้ก็สองพันแปดร้อยนะครับ สองพันแปดร้อย ตัวนี้ก็ ทุกตัวน่าจะ สองพันแปดร้อย ตัวสุดท้าย โอเค สองพันแปดร้อย หมด มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับแต่มันเหลือพอร์ตเดียวเองมันเหลืออีกแปรรูปได้ครั้งเดียวเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แล้วกัน มาดูราคาแปรรูปนะครับผมจะแปลแบบ ดูรายการนะครับถ้าผมจะแปลแบบผ้ากันเปื้อน นะครับลูกเจี๊ยบ ผมจะเสียเงินค่าแปรรูปค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ นะแต่ถ้าแปลแบบสเต็ก ลูกเจี๊ยบจะเสียอยู่ที่ สองแสน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย แต่เงินมันก็จะต่างกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างลูกเจี๊ยบตัวนี้ถ้าผมแปลนะน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ล้าน ถ้าแปลเป็น ถ้าผมไปแปลเป็น ถุงมือนะครับ แต่ถ้าผมแปลเป็นสเต็กจะได้อยู่ที่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นมันต่างกันประมาณ สองสาม ล้าน ผมก็เลยไม่ขอใช้เพชรแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแปลดูนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก สองพันแปดร้อย ไม่ต้องใช้เพชร จะได้อยู่ประมาณสัก สิบสอง ล้านนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ขอกดนะครับ มาดูนะครับ โอเค สิบสี่ ล้านครับ เอาก็ยังได้ตั้ง สิบสี่ ล้านนะครับ ถ้าแปลโดยใช้ ใบแปรรูปก็น่าจะได้เยอะกว่า สิบสี่ ล้านประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สาม ประมาณเยอะขึ้นมาประมาณสัก หกเจ็ด ล้านครับ ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงิน เรื่องเหรียญทอง เพราะตอนนี้ก็มีอยู่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ ห้า ข้อที่ควรรู้ถ้าอยากจะแปรรูปหมูให้ได้เงินเยอะๆ หนึ่ง ให้เลือกเพศน้องหมูเป็นเพศผู้นะครับ สอง กรอบ กรอบน้องหมูนะครับ กรอบน้องหมูยิ่งกรอบสีพื้นหลังๆมา ยิ่งแปรรูปได้เยอะนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตกรอบไม่ได้ให้ไปสังเกตที่ข้อสามครับ ราคาผสมพันธุ์ของน้องหมู ยิ่งราคาผสมพันธุ์เยอะ นะครับ น้องหมูจะแปรรูปได้เงินเยอะนะครับ เมื่อน้ำหนักเท่ากัน แล้วก็ข้อสี่นะครับ น้ำหนักของน้องหมูสามารถขุนได้ด้วย อาหารเสริมหมูแดงนะครับ วันหนึ่งขุนไปจนเลยครับ ถ้าคุณมีเพชรซื้อไปเยอะๆเลย หรือนมสดนะครับ นะ ขุนให้ไปถึงประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็หยุดหยุดขุนแล้วนะครับ เพราะว่ามันขุนยังไงก็ไม่ขึ้น แล้วก็ข้อห้าครับ วิธีการแปรรูปนะครับ วิธีการแปรรูป นะ ยิ่งราคาแปรรูป ดูนะครับ ราคาแปรรูปแพงเท่าไหร่ นะครับ มันก็ จะได้ เงินเยอะเท่านั้น ผมจะไม่บอกว่าผสมแบบแปรรูปแบบไหนได้เงินกี่กิโลต่อกี่กิโล เพราะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปจำครับ มันเป็นแค่เกม เราเอาแค่คร่าวๆตามนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ ห้า ข้อที่ควรรู้ถ้าอยากแปรรูปหมูให้ได้เงินเยอะๆ ก็ คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ มีเนื้อหาสาระ นะครับ ก็กรุณากด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง แล้วถ้าใครอยากมีอะไรสงสัยอยากให้ผมทำอะไรให้ดู ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูถ้าผมว่างนะครับ สำหรับ การแปรรูปหมูให้ได้เงินเยอะๆ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย